สวัสดีค่ะมาพบกันกับช่องพลายทองคำน้องภูเบศนะคะ วันนี้ก็จะมาเอา
เอา
ลุงทองคำเข้าบ้านนะ
ลุงเข้าบ้านนะคะ ตรงนี้ก็เป็น สระการบิน มันก็จะมีช้าง นี่นะคะเขาเอาช้างมา ลงน้ำ ฝั่งนู้นก็มีช้างอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้น ไกลๆตรงนู้นนะคะ ก็จะมีตรงนี้ตัวหนึ่ง นะคะก็จะพาลุงกลับบ้าน น้องโอปอเป็นคนจูง นี่นะคะ ก็ได้แกะออกมา อันนี้ก็มาเนี่ย แล้วเดี๋ยวเขาจะเอาไปเข้าบ้าน ก็กินอ้อย เสียวไหมคะ
เดี๋ยวค่ะ โอ้
นี่นะคะ
ไปไหนแล้วพี่ปอน
เอ๊ะ
มาเร็ว
เดี๋ยวนะ นี่ บ้านก็อยู่ตรงนั้นเองนะคะ เห็นโรงไหมคะ นั่นแหละค่ะอยู่ตรงนั้นเอง อยู่ใกล้ๆ ก็จะพาไป โอ้ย น้องอปอเสีย นี่นะคะก็ถึง ตรงนี้แล้ว บ้านก็อยู่ตรงนี้เองใกล้ๆเดี๋ยว เดี๋ยว ก็เดินเร็วมาก นี่ไงบ้านถึงแล้ว นู่น นะคะ
มาเดินไปหาปลาเลย เอาเดินไปหาปลาเลย
เดี๋ยว ดูน้องภูเบศยังไม่เห็นลงมานะคะ ดูยังไปอยู่มุมนั้นอยู่เลย
ทำไมไม่ขี่มาละจ๊ะ
ดูนี่
ไปไปไปวันนั้นก็ไปวันนั้น
น้องน้อง ภูเบศ น้องภูเบศ เดี๋ยว ดู ป้าแก้ว ชื่อน้องโอปอจะเอามาได้ไหม
มาแล้ว
อ่ะมาได้
เออ
หยุดก่อนนิหยุด
หยุด
ฮะ
เอา
เอาเอา
เดี๋ยว
ทำไมไม่ขี่มา เดินอ้อมข้างหลังไปเกาะข้างโน้นอ่ะ
ทางไหนอ่ะ
อ่ะ เอา
เอาไปเอาตะขอออกให้เองเดินรอบทองไม่ใช่เอาเอาทองหมุนแบบนั้น
ไปเข้า
เนี่ย
เออเดินไปเลยครับคอกเลย
คอก มา
ค่ะค่ะ
แล้วทำไมไม่ขึ้นมาเลยอ่ะขี่มา
วันนี้ซ้อมเหรอ
วันนี้ซ้อมวันนี้ซ้อม
อันนี้เสริมใหญ่เหรอ
อันนี้สอง
เอา
เดี๋ยวก็จะผูก กลึงไว้แล้วนะคะ
ต่อไปก็จะว่านี้อีกนะพูดสิ
ฮะ
ต่อไปจะจะจะขี่เลย ใช่ไหม
ดูทำหน้า
ต่อไป ขี่เลย
เสียวไหมคะ
เสียวค่ะเสียวอยู่นะคะ เสียวแป๊บๆค่ะ
ทำไมถึงเสียว
กลัวไหม
ฮะ
กลัวไหม
ไม่กลัวเลย
ถ้าขี่นี่จะกลัวไหม
เขาใจดีไหม
ใจดีใจร้าย
เอาเอา
ใจดีค่ะ
ทำไมสองอย่างอย่างนั้น
เอง
ทำไมทำทำทำยังไงมีแผลอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
มันก็เป็นหลัก
รุ่นน้อง
ดูปลาแก้วเต้น
ไปไปทางก็เอาน้ำให้มันก่อนนะ ไป ไปเลย
No
ไป
ให้เองเลย
มันจะได้ครบหกนาที
ดูปลาแก้ว
เอาวันนี้วะ
แล้วเราก็ไปดูภูเบศกันต่อค่ะ
ทำไง
มาดูน้องภูเบศต่อดูเออ
ซื้อตะขอด้วยเดี๋ยวก่อนจะไป
เจอกินหญ้า กินหญ้า เจอ
ตอนนี้
อืม
เอากลัวไหมนี่กลัวไหมเนี่ยฮะกลัวไหมเนี่ยหืม กลัวไหมเนี่ยหืม
ดึง
โอ้เย็งแล้ว
กลัวซะที่ไหน
ดูแยกกับพี่ปอแล้ว
ไม่รู้เลยใช่ไหมเนี่ยนี่คืออะไร
ไม่รู้ มันจะหยุดทิ้งแล้วจะ
จะมุดมาทำไมเนี่ยฮะ
ให้เล่น ให้เล่น
ดูอุ้ยเสา
สาวจะหัก
เสามันโยกแล้ว ดูนะ
เย้
กิน
กินไม่ได้ กินไม่ได้
ระวังระวังตะโกโดนน้อง
เจ๊เอาออกมา
ออกไปทางนี้วะลงไปทางไปทางนู้นไปทางนี้วะนี่มาทางนี้นี่
อีกแล้วอีกแล้ว
ดูดู
เออมาทางนี้
ซอยซอย
เออนั่นใช่ไหม ถ้าหนูอยู่นั้นมันออก หนูมาทางนี้ก็มันไม่ออก
ดูน้อง
ออกว่าวะนะ
ดู มานี่แล้ว
ค่ะก็ฝากกดติดตามช่องชอช้างพลายทองคำน้องภูเบศด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ